ขอบคุณมากๆครับ นี่เขาชอบเพลงนี้ ชอบเพลงยากๆขอบคุณครับ
แม่ตอนนี้มียอดอยู่ 5,600 นะคะ ขอบคุณย่าน้อยด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
มอบมาให้200นะคะ
นี่ ชอบทุกเพลงคนนี้
ใครจะเพิ่มเติมนะคะแม่แจ้งมาได้เลยนะ
ขอบคุณครับ
จะจบแล้วนะคะ
ขอเองชอบเอง
จะจบแล้ว
โอเคใช่ไหมขอบคุณครับ
4 โมงเย็นละ
เพลงต่อไป คุณแม่ก็ขอมาเหมือนกันนะ ก็เสียอีก มนต์รักลูกทุ่งครับคุณแม่ครับ
มนรักลูกทุ่ง ปวดฉี่ แม่โสภาขอบคุณนะคะ300นะคะ
หอม หอมดอกกระถิน หวยระริน เคล้ากลิ่น กองฟ้า เห็นตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานาง มองเห็นพวงสลาง ลอยปริมริมบึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลง เขาเจ้า
เพลงนี้โดนแล้ว
บัวตูมบัวบาน หอมดิน เคล้ากลิ่นไอฝน ปวดระคน หอมแก้มนงครา ลุยเป่าแผ่วพลิ้วผ่านแถวก ตาล มนต์รักเพลงชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา ได้คันเบ็ดสักคัน พร้อมเหยื่อ มีน้องงามแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี้มีคุณค่า มนต์รักลูกทุ่งบ้านนา หวานแล้วแผ่วดังกังวาน โอ้ เจ้าช่อนกยูง เบาเสียงเพลงมนต์รักลูกทุ่ง สมหอมน้ำปรุงที่แก้มนง
เพราะมากลูกขอบคุณแม่ต้นอ้อนะคะ 200นะคะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้มียอดอยู่
โอเคนะแม่
6,100 นะคะ 6,100
โอเค ชอบทุกเพลง ชอบทุกเพลง